Top up รับ Monday เปชุดบอลมาอีกแล้ว กิจกรรมเติมเงิน นอกจากเป็นเกมที่ของขายมาแทบทุกวันแล้ว เติมเงินก็มาบ่อยไม่แพ้กัน วันก่อนนะเพิ่งเติมเพื่อเอากระเป๋าแมคลาเรนไป แล้วก็วันนู้นเพิ่งเติมเพื่อเอาปรมาจารย์ทิกไป ส่วนวันนี้มาเป็นชุดบอลอีกเหรอ เคยถามตัวเองบ้างไหม GM ว่าคนเล่นเนี่ยเขามีเงินเติมกันหรือเปล่า มาแทบทุกวันเลยบ่นไปงั้นแหละเติมอยู่ดี <laughs> ก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เดี๋ยวมาดูชุดบอลโทนขาวแดงที่แถมมาจากกิจกรรมเติมเงินนะฮะ นี่ผมไปเปลี่ยนรองเท้าสตั๊ดมาด้วยวันนี้กะลงไปวิ่งเต็มที่ แต่ไม่ได้เตะบอลนะ เดี๋ยวลงไปเตะคนแทน วันนี้ก็มาหาคุยปืนถูกๆในกล่องเล่นกันอีกแล้วนะฮะ ผมเล็งเจ้ากล่องปีกนกอันนี้ไว้ 35 เพชร ซึ่งปืนในกล่องที่อยากเล่นเนี่ยมันคือเจ้า VSS นะครับ เป็นลายปีกนกด้วย นี่ สวยไหม มีปีกขาวโทนฟ้าดำนะครับ VSS เนี่ยไม่ได้อัปเกรด skin มานานมากแล้วนะ มีเจ้า skin นี้เป็นกระบอกล่าสุดหรือเปล่า บวกความสามารถก็คือ magazine 2 ลบ reload 1 เหมาะสำหรับคนที่ชอบปืนลูกกระสุนเยอะๆนะฮะ ราคามันกล่องละ 35 เพชร คิดเป็นเงินจริงก็ประมาณ 9 บาทนะครับ วันนี้เดี๋ยวผมเปิดสัก 5 กล่องก็น่าจะพอ เอาแค่ลงไปรีวิวนั่นแหละ แต่ถ้าโชคดีก็อาจจะได้ถาวรนะจัดมา 5 กล่อง 175 เพชร ป้าบ ป้าบ นั่นไง ถาวรมาแล้วคุณผู้ชมเป็นถาวร 3 วันนะฮะ 172 เพชรได้มาทั้งหมด 7 วัน หรือถ้าเฉลี่ยก็ตกวันละ 7 เพชร ถ้าเงินจริงก็ประมาณวันละ 7 บาท โอ้ คุ้มเลยนะฮะ ใครคุ้มก็รู้กันนะครับ <laughs> และนี่ก็คือ VSS skin ใหม่ลายปีกนก มีปีกบนตัวปืนด้วยนะครับ แต่ว่าเป็นนกอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันนะ อาจจะเป็นพญาอินทรีหรือว่าอาจจะเป็นนกเอี้ยงก็ได้นะครับ หรือว่าเขาไม่รักหรือเปล่าเลยกลายเป็นนก เคยได้ยินนะเปล่ากางปีกขึ้นบินขึ้นไปขึ้นไป เพราะว่านกรู้ดีแก่ใจอ่ะ แม่มาเป็นเพลง ไปหาคนยิงดีกว่า เริ่มจะออกนอกเรื่องแล้ว เดี๋ยวจะไม่ได้รีวิวปืน เหลือ 37 คนแล้วเนี่ยทำไมไม่เจอใครเลย เฮ้ย ผู้สาว ไปไหนจะน้องสาว มีเสียงเด็กแว้นบีบแตรขับรถด้วย นี่ส่องส่องส่องดูรองเท้านะ มาแล้ว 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 จ้าเอ๋ตอดไปก่อน สลับสับยิง สลับสับยิง ล่วง ไม่ใช่มะม่วงก็ล่วงได้ จังหวะนี้ ยุงซิด ยุงซิด143อุ้ยมีคนชุบด้วยคุณผู้ชม แสงขึ้นข้างหน้า อุ้ยนิ่งเลยสโคปกระโดดยิง เอ้านอนทำไมง่วงเหรอเรา แดดแรงหรือเปล่าเลยง่วงเอ้ยมีอีกเหรอสโคปกระโดดยิงอุ้ยหัวล่วง ไม่ใช่มาล่วงก็ม่วงได้ คนละตี้นี่หว่า ยิงกันอยู่กลางที่ชุบ สงครามกลางที่ชุบส่วนเรานี่เป็นตัวสายหลอย กรรมการห้ามศึกเอ้ยนู่น เขาชุบเสร็จแล้วนี่หว่าคุณผู้ชมลงมาอีกหนึ่งโอ้โหแต่ VSS นี่มันยิงคนเคลื่อนที่ไม่ค่อยเหมาะ มันลากไม่ค่อยติด ปืนที่ยิงลากติดง่ายๆต้องเป็นปืนที่รัวเยอะๆลงแถวเต็นท์ครับจังวันนี้สับยิง สับยิงเอ้ายิงอะไรเอ้าล้ม ยิงอะไรอ่ะ ยิงตัวเองเหรอ ยุงซิด <laughs> ยุงซิดตาย2รอบอีกแล้วเหรอเมื่อกี้ก็ตายตรงนั้นพอเกิดมาปุ๊บก็ลงไปตายอีกเหมือนรีบนะเราอ่ะ สำหรับความสามารถของ skin เนี้ยก็จะบวกจำนวนลูกกระสุนอย่างเดียวนะครับถ้าเป็นปืน VSS ปกติเนี่ยจะมี15นัดแต่ถ้าใส่แม็ก3จะมี21นัดแต่ถ้าเป็น skin นี้จะมี18นัดและถ้าใส่แม็ก3ก็จะมี26นัดนะครับก็มากกว่าเดิม5ลูกเลยนะ5ลูกนี้ก็อาจจะได้1คิวเลยนะครับถ้ายิงตัวเลือดไม่เต็มเนี่ยแต่ข้อเสียคือมันไม่มีลั่นนะเฮ้ยข้างหน้าฮะคุณผู้ชมอุ๊ย ขวามา กำลังจะเหนี่ยวหัววิ่งหนีซะงั้น ดวงยังไม่ถึงคาดอุ๊ยเห็นเหรอ เห็นได้ไงอะ ยังไม่ได้เปิดเลย โอ้โหเห็นเฉยตาดีนะเราอ่ะยิงยากเลยทีนี้ สับยิงไปก่อนถ้าไกลๆอย่างเงี้ยพอได้อยู่ต่อๆเจ็บๆไป เอาล่วงหนึ่ง เฮ้ยเดี๋ยวมาไงอะ มาแต่ไหนปีศาจพุ่มไม้ ตึงไว้ตึงไว้ชาร์จด้วยคุณผู้ชม ตัวตึงตัวตึง ตึงแน่นอนจังหวะนี้ ตัวตึงแน่นอนจังหวะนี้สวยละมาสองละ เอาไงน้อนโมโค เอาไงผู้บ่าว เหลือหนึ่ง ตัวตึงตัวตึง ล้มสาม ต้องเหลือตัว สามก่อนตัวตึงตึงจัด ล้มดังตึง เสียงรถมา คนสุดท้ายเปล่า อุ้ยกระบะแว้น เคาะเคาะเคาะ เคาะเคาะเคาะ เคาะเคาะล้มหนึ่ง เคาะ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  เอ้ย เดี๋ยวใครแจมอ่ะโอ้โหกำลังจะเก็บไอตัวสุดท้ายแน่เลย แจมหมอเล่าอ่ะ ตัวท้าย ของตีขวา แม่จะมาแย่งตัวรถกระบะผมยิงอ่ะ เขาเล่นแบบ safe นะรอให้ผมวิ่งเข้าไปหาแต่ผมเนี่ยเข้าแน่แต่ไม่ใช่ตรงๆเราต้องอ้อมมาถอยละเห็นปะถอยแล้ว ถอยทำไมอ่ะ ไม่มาเหนียวกันอ่ะเพื่อน 1-1 นะตัว ไปไหนแล้วโอ้โหไปนู่นแล้วอย่างไว แต่งตัวไก่แต่เล่นเป็นนะครับน่าจะเป็น ID ลอง ปะยิงอย่างเจ็บ ตึงเหรอเราอ่ะ ตึงเหรอเรา ตึงเหรอเราอ่ะ ปักธงโชว์ไปหนึ่งที ไปหาคนขอบวงดีกว่าวันนี้วิ่งกลางวงไม่ค่อยเจอคนเลยนะเนี่ย มันโหมดแรงด้วยไงบางทีน้อนๆเขาลงมาเล่นกันแล้วก็ฟาร์มของอยู่ขอบวงแล้วก็ค่อยๆวิ่งเข้ามานะครับฟังดูเหมือนจะปลอดภัยแต่จริงๆขอบวงเนี่ยตัวเดือดเลยนะเฮ้ยนี่เจอแล้วหนึ่งอุ้ยมนุษย์ต้นไม้สโคปกระโดดยิง <laughs> หัวร่วง หัวก็ม่วงไม่ร่วงได้ไง มีไอวอลด้วยนะไอวอลแดงซะด้วย เมื่อกี้ไม่เห็นหัวนะแต่ว่าสโคปกระโดดยิงไปก่อนล็อกเข้าหัวซะงั้น เอาออกมาทำไมน้อน น้อน เอาล่วง น้อนโมโค เดี๋ยวนี้ทำไมโมโคเยอะจังเต็ม map เลย GM เขาแจกฟรีเหรอ ขึ้นต้นไม้ได้ด้วย ดึงเพื่อนเปล่า ไม่ดึงแตกนะมาแล้วน้อนน้อนอู้ไอวอผิดทางทางนี้ ทางนี้เนาะ <laughs> อีกหนึ่ง ดึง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  ดึงเพื่อน เอาระเบิดไประเบิดอยากคุยด้วย <laughs> แกล้งน้อนอีกแล้วอ่ะโอ้ผมนี่ก็นิสัยไม่ดีจริงๆ น้อนตั้งไอวอลผิดทางอ่ะหวังดีตั้ง <laughs> ผมก็ดักหลอยอยู่ทางซ้ายหลอยมันเลย เพลินกันเลยทีเดียว คือ skin เนี้ยมัน มีแค่ลูกกระสุนจริงๆคุณผู้ชมถ้าเป็นจังหวะหลอยแบบเนี้ยโอเคกระสุนเยอะหลอยมันหลอยเพลิน แต่ถ้าจังหวะที่เราต้องรีด damage ออกมาจากปืนให้เยอะที่สุดเพื่อไปแข่งยิงกับฝั่งตรงข้ามเนี่ยอันเนี้ยมันไม่โอเคเลยนะครับไม่มีทั้งลั่นไม่มีทั้งแรงสู้ใครเขาก็ไม่ค่อยได้แน่นอน ก็สำหรับ skin เนี้ยผมสรุปให้เลยแล้วกันคุณผู้ชม ผมมองว่ามันเป็น skin แบบไม้ประดับอะคือจะมีก็ได้ไม่มีก็ดีนะฮะ ถ้าเทียบเรื่องประสิทธิภาพการยิงเนี่ย มันไม่ต่างจากปืนที่ไม่มี skin เลยนะครับ มันมีดีแค่ลูกกระสุนที่เพิ่มขึ้นมาหน่อยนึง แล้วก็โดน reload ช้าลงอีก ถ้าถามผมนะ เก็บเงินไว้สุ่มอย่างอื่นไว้ซื้ออย่างอื่น มีประโยชน์กว่านะครับ เฮ้ย อะไรดำๆ เดี๋ยวผมโชว์ไฮไลท์ให้ดูคุณผู้ชม <laughs> เป็นไง ไฮไลท์เท่ป่ะ วันนี้ได้แล้ว1ช็อต เก็บไปเรื่อยๆนะ วันละช็อต2ช็อต วันละเมือง2เมือง ลงมานี่ก็ยิงวันละคน2คน อุ๊ย นี่ไง นี่ของจริง วันละตี2ตี scope กระโดดยิง
Nope.
อุ๊ย ไม่ติด ไม่ติด อัดตัวก็ได้ ล้มหนึ่ง มา4เลย คุณผู้ชม เต็มตี้ โอ้ย เอาซ้ายเข้าอีก โอ้โห แล้วมาอยู่ตรงกล่อง airdrop ล่อเป้าดีจริงๆจังวันนี้ สับแหลก ไอตัวซ้ายยิงเจ็บด้วย เดี๋ยวเอาตี้นี้ก่อน เนี่ยบอกแล้วว่าขอบวงเนี่ยมันเดือดเห็นไหม บทจะจ๊ะนี่ก็2ตี้เลยนะ ทั้งที่มันเหลือแค่12คนมากระจุกอยู่ตรงนี้หมดเลยบ้อนี่2ตี้นี่ก็8คนแล้วอะจังวันนี้ จังวันนี้ โอ้โห กี่คนน่ะ คุณผู้ชม ใน minimap นี่3ทิศเลย มันจะชาร์จผมด้วยเว้ย จังวันนี้ นอนโมโค อุ้ย เจ็บจัง อุ้ย เป็นนี่หว่า นอนโมโค ตึงเหรอ โอ้ย ว้าหลังก็มาได้จังหวะจริงๆ ไอ้เสื้อขาวนี่มันเอาผมแน่คุณผู้ชม สวยละ ยังไง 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 เอ้า ลิง โอ้โห หลังมาอีก ตีเดียวหมดเลยนี่หว่า คุณผู้ชม แล้วดูแรงดิ แรงแดงด้วยนะเนี่ย โอ้โห ผมโดนแรงแดงลุมโซม ไม่ใช่แดงธรรมดาด้วยนะ แดงทิพย์นะฮะ <laughs>